ลูกค้า ขาประจำ <laughs> อ้าว เลือกเลย เอาอะไร
ประจำเลย
โอ้ระวังลูก เอายื่นให้ยายก่อน เอานี้อีกอันหนึ่งไป เอานี้อีกอันหนึ่ง
หยิบมาเลย
สิบบาทก็ซื้อได้กี่อ่ะ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
อยากลอง
โอเค
ต่อไปซื้ออีกหนึ่งอย่าง
อันนี้
อันนี้ซื้อให้พี่ใช่ไหม
ใช่ ไหนของหนูเอาไปแล้วหรือยังกี่อัน
สองอันแล้วก็นั่นแหละนั่นแหละ
หนูหนูว่าหนูจะเอาอันนี้
อันไหน
เนี่ย
โอเค เอามาชิ้นหนึ่ง
หนูว่าหนูจะ
เอาอันนี้คนละสามอัน โอเค
ยาย
เอานี้อีกไม้หนึ่ง
เอาแยกนะยาย
กิน เอานี้ไหม
ครับผม
เอา
โอเค
หนูเอาหนึ่งไม้นะ
โอเค
น้ำจิ้มแยกเลยนะ
ใช่ครับ
ค่ะ แยกเหมือนเดิมค่ะ เยี่ยมสิ ทำเยี่ยมสิ <laughs> เป็นเด็กดีไหมวันนี้ ครับตะเก็บตังค์ เก็บตังค์ไว้ ไว้มาซื้อ ไปถือเอา ขอบคุณครับน้ำตัว
ขอบคุณครับ
โอเค สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะพาทุกคนมากินปลาหมึกกันมีทั้งหมดเจ็ดไม้
อืม
ผมเก็บตังค์ไว้ซื้อปลาหมึกสามสิบบาทเลยนะครับเอ้ย
อ่ะ ให้ดูน้ำจิ้มก่อน
ขอบคุณครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มจากทางร้านคิดแต่คิดแตนจิ้มเยอะเหมือนผมนะครับ
เดี๋ยวมันเผ็ด
ใช่ครับเดี๋ยวมันเผ็ดนะครับแต่ของผมจิ้มเยอะเพราะว่าผมอยู่ปสอง
เอียงยังสิเอียงเบื้องกล่อง เราอย่าจิ้มเยอะเกินไป เดี๋ยวมันเผ็ด บอกเขาอย่างนี้
เราอย่าจิ้มเยอะเกินไปแต่ผมจิ้มเยอะได้นี่คนกินกันเลย
กัดโซเลยเบามวนๆเด้ออร่อยมากเลยครับ
อืมอร่อยมากเลยครับทุกคนอืม
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดนึงหมดไปแล้วครับหนึ่งไม้สองนะครับ อืม อันนี้เหนียวหนึบเลยครับ หนวดนะครับ สองอัน อืม ส่วนหนวดหมดไปแล้วสองไม้ หมดไปแล้วครับสามไม้ เคี้ยวให้ละเอียดก่อนกินนะครับ ทำใหญ่ๆโตๆฮะ จิ้มน้ำจิ้มนะ ถือเลย อืม หมดไปแล้วสี่ไม้ครับ เหลืออีกสามไม้ อืม ตอนนี้ขอกินน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยวนอนกิน
ไข่ละลายในปากนะครับ เหลือไม้สุดท้าย สุดท้ายแล้วครับ กินกันเลย อืม อร่อยหวานใจ อืม หมดแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมดเจ็ดไม้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย